ครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวลงเรือนะครับนี่ครับ ลงเรือหาตีปลาช่อนตามคลองนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเหยื่อตัวใหม่จะมีผลงานไหมครับ นี่ครับกบยางนายย่องตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานมีปลาช่อนกัดไหมครับ หมายก็จะเป็นหมายคลองนะครับแถวบ้านครับ เดี๋ยวลองมาลงเรือตีดูแล้วกันนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกบยางนายย่อง เร็วๆนี้มีวางจำหน่ายครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ว่าจะมีผลงานไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานไหมครับ ฝากด้วยนะครับ
อืม
โดนนะ เรือหมุนครับ
อืมอืมเพราะกินเต็ม เต็มเต็ม
ครับ เรือหมุนติ้วเลยครับเนี่ย หมายก็เป็นร่องปากกระเฉดนะครับ ตีเลาะชายๆหาหมายดีๆแล้วตีใส่ครับมีตัวกันแน่นอนครับ อย่างในย่องตัวใหม่นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ หน้าตาเหยื่อตัวใหม่ก็จะเป็น แบบนี้ครับ นี่ครับ ลายแบบนี้นะครับ ก็มีสีสันให้เลือกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางในย่องตัวใหม่นะครับ นี่ครับผลงานปลาช่อนคลองธรรมชาตินะครับ นี่ครับ อยู่จนได้ครับกัดอยู่สองทีนะครับ สี สีส้มนะครับตัวนี้จะเป็นสีส้ม ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางในย่องตัวใหม่นะครับ นี่ครับสีสันครับจะเป็นอย่างนี้ครับหน้าตา นี่ครับสีส้ม ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางในย่อง หมายคลองธรรมชาติเอาอยู่ครับ อยู่ ไฟสวยครับ เต็มคำเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นชัดไหมครับ ยางในย่องนะครับ สีออกส้มๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับยางในย่องหาหมายดีๆแล้วตีใส่ครับ นี่ครับ สีนี้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ นี่ครับผลงาน หมายคลองธรรมชาตินะครับ ล่องเรือออกมาตีนะครับนี่ครับ ไซส์สวยๆครับ สุดยอดครับ จะมาหาตัวสุดท้ายนะครับก็จะมีตัวที่สามที่สี่นะครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับมันเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเลาะดูตรงชายๆนี้นะครับ อยู่ เต็มคำเลยครับ กบยางในย่องสีส้มนะครับ สีส้มก็จะเป็นอย่างนี้ครับสีนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางในย่องตัวใหม่นะครับ หาไม้ดีๆแล้วตีใส่ครับมีตัวกัดแน่นอนครับ ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตัวใหม่ก็จะออกเร็วๆนี้นะครับ นี่ครับเต็มคำครับ หมายก็จะเป็นหมายปลาคลองนะครับปลาช่อนคลองนะครับ ผมก็จะเลาะตีปลาคลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีผลงานไม้ชมกันตลอดนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับมีทุกสีนะครับ ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับ ลงคอเลยครับ อันนี้จะปลดยากหน่อยครับ ขย้ำสองทีลงคอเลยครับ ฝากด้วยนะครับกบยางนายย่อง ไซส์ที่สวยครับ ปลาช่อนคลองปลากระเฉด